แต่ณเวลานี้ของสดไม่แนะนำให้ทานนะคะไม่ว่าจะกุ้งแช่อะไรก็อะไรที่มันเป็นดิบๆ
แล้วโดยเฉพาะช่วงนี้บางทีร้านอาหารเขาก็ไม่เปิดให้เราไปนั่งกินนะ
ใช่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 
เพื่อนๆครับสวัสดีครับป้าติ๋มครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี โดโด้ที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
อืม
เออ
สงกรานต์เราไม่ได้ไปไหนกันเนาะป้าติ๋มเนาะ
ไม่ได้ไปไหนนะคะ ช่วงนี้เราห่างเหินกันพักหนึ่งนะคะ เอออยู่บ้านดีที่สุด เออ ออกข้างนอก มันก็ไม่ค่อยจะปลอดภัย เอฟ ซี บางท่าน แนะนำเข้ามาว่าบ้านคือหลุมหลบภัยที่ดีที่สุดถูกต้องนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นณวันนี้ป้าติ๋มอยากจะสาธิตว่าการเก็บถนอมอาหารไว้ทานโดยที่เราไม่ไปทานนอกบ้าน
อืม
สักพักหนึ่งจะดีไหม นะคะ
เยี่ยมครับ
ค่ะ รายการที่เราจะไปตลาดเราจดเฉพาะที่ซื้อจำเป็นสต็อกไว้เลยนะคะเออซูเปอร์เราจดไปเลยเราจะไม่เข็นรถแล้วก็ไปจับนู่นทีนี่ทีแล้วก็
อืม
ไม่รู้จะซื้อดีไม่ดีเราจดไปเลยนะคะ น้ำมันมาน้ำมันปาล์มน้ำมันมะกอก
เดินไปตรงจุดเลย
ใช่ค่ะ น้ำมันถั่วเหลืองซอสพริกซอสเอ่อมะเขือเทศซอสหอยนางรมซอสปรุงรสน้ำส้ม ซื้อจดไปเลยถึงเวลาหยิบหยิบหยิบใส่นะคะ
เยี่ยมเลยครับ
ใส่เข็นรถขึ้นรถล้างมือในรถเสร็จทิชชู่เปียกเช็ดกลับมาบ้านล้างมือล้างเท้าทำอาหารทานที่บ้านณเวลานี้นะคะ
อืม
เพราะว่าอาหารข้างนอก อย่างยกตัวอย่างง่ายๆว่าเอาโอเคเราจะไปทานผัดซีอิ๊วราดหน้า คะน้าที่หั่นเป็นเข่ง ถามว่าล้างหรือเปล่า อ่ะ
อืม
ถ้าล้างล้างกี่น้ำ
ครับ
นะคะกะเพรา ผัดกะเพรา ล้างไหมล้างล้างกี่น้ำ
ครับ
นะคะณวันนี้เราต้องยกระดับตัวเราเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ฮะ
เพื่อ ให้ให้ความสะอาดตรงนี้มันมันมันสบายใจกับคนในครอบครัวของเราแล้วอะไรหลายๆอย่างเราก็เลยมาทำอาหารทานที่บ้านดีกว่าไหม สักพักหนึ่ง
อืม
โอเคมันอาจจะไม่อร่อยเท่าข้างนอก แต่ความสะอาดเรามั่นใจมีมากข้างนอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้น โควิดหนึ่งเรารอดโควิดสองเรารอดไม่ว่าจะสามสี่ห้ามีช้อยเดียวคือรอดเราจะไม่มีคำว่ารอดหรือไม่รอดเราต้องรอดอย่างเดียวแต่การที่เราจะทำรอดเราจะทำอย่างไร
อืม
ดูแลตัวเองและคนในครอบครัวของเราอย่างไร โดยเฉพาะความสะอาดนะคะโอเคเรามาดูกัน
อืม จ้ะ อืม
ป้าติ๋มจะสาธิตการทำอาหารง่ายๆเลยนะคะอยู่บ้านคือกะเพรา นะคะ กะเพราตอนนี้ในบ้านมีอะไรเหลือ นะคะเราจะเคลียร์ตู้เย็นใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ หอมใหญ่เหลือมันฝรั่งเหลือแครอทเหลือผักอะไรเหลือ เอาออกมาล้างให้สะอาดทำน้ำซุปสต๊อกไว้เราเคลียร์ตู้เย็นใหม่นะคะ
อืม
นี่ของป้าติ๋ม พริกแดงจินดาพริกเหลืองรากผักชี นะคะ กระเทียม นะคะ เอาใส่มา กะเพราวันนี้ป้าติ๋มเด็ดเป็นสองไซส์นะคะ การเด็ดกะเพราเราไม่นิยมเด็ดก้านเด็ดเฉพาะใบ โหระพาใบมังลักเด็ดเหมือนกันคือไม่เอาก้านนะคะคุณจะเอาก้านก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ความสวยงามมันไม่บังเกิด นะคะมันจะเด็ดเฉพาะอย่างนี้นะคะ ป้าติ๋มแยกเป็นสองไซส์ไซส์นี้เดี๋ยวเราจะลวกเก็บไว้ทานทั้งเดือน
อื ม
ไซส์นี้เราจะทอดกรอบ
อ
นะคะมันจะได้สุกเท่ากันป้าติ๋มแยกออกมาเป็นสองไซส์นะคะ
ืม
เดี๋ยวก็ว่ากันนะคะอันนี้เราจะสต็อกเก็บไว้เพื่อทานอยู่ในบ้านทั้งเดือนนะคะอันนี้เป็นเมนูง่ายๆแล้วเดี๋ยวป้าติ๋มจะสาธิตให้ดูว่าแค่ทำน้ำพริกแค่นี้ มันทำอะไรได้ทานบ้าง ที่บ้านอ่าโอเคมันขั้นขั้นขั้นแรกขั้นแรกเรามาปั่นพริกก่อนนะคะปั่นพริก นะคะ กระเทียมนะคะพริกพริกขี้หนูสวนพริกอะไรได้หมดแล้วแต่ชอบเลยนะคะป้าติ๋มเอามีสองพริกที่บ้านเหลือตรงนี้นะคะล้างให้สะอาดจะใส่ทั้งเม็ดหรือว่าจะตัดครึ่งก็ได้นะคะ เราอ่าโอเคแค่นี้ก่อนเพื่อให้เครื่องเขาช่วยเราไปป้าติ๋มตัดเพื่อให้เครื่องเขาช่วยทำงานให้มันนั่นขึ้นนะคะอ่ะปั่นซะ นะคะ จะเอาละเอียดหยาบแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ นะคะโอเคไหม เอาหยาบแค่นี้ก็พอ นะคะ มีผัดเผ็ดไก่กับดอกไม้นะคะ ก็เลย
อื ม
ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่
เมเม เมนูสัปดาห์สัปดาห์
ค่ะ
ที่จะถึงนี้เอ้ยวันนี้วันวันนี้วันจันทร์พรุ่งนี้วันอังคาร
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราลงไปผัด เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปลงไปผัดเลยนะคะอันนี้
ในนี้คือเราเก็บใช่ไหมฮะ
อันนี้เดี๋ยวเราผัดค่ะ
แล้วผัด
ผัดเก็บเก็บสต็อกไว้เลยค่ะ
ผัดสต็อกไว้
แล้วค่ะ วันนี้ เราจะสต็อกเก็บหมูนะคะหมูชิ้น หมูบดนะคะ หมูที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะล้างสะอาดหั่น เอ่อจะหมักด้วยซอส หอยนางรมกับซีอิ๊วขาว หมูบดเราซื้อสต๊อกเก็บนะคะณอันนี้ป้าติ๋มหมักด้วยกระเทียมพริกไทยรากผักชีซีอิ๊วขาวและซอสหอยนางรม เพื่อ เก็บไว้ทำอาหาร สาเหตุที่ป้าติ๋ม คือแต่ละบ้านเนี่ยมันไม่เหมือนกัน คุณมีเป้าหมายที่จะทำอะไร ป้าติ๋มคิดว่าป้าติ๋มหมักอันนี้เพื่อหนึ่งผัดกะเพราได้ สองแกงจืดได้ สามทำไข่ยัดไส้ได้ ไข่เจียว ไข่ตุ๋น ป้าติ๋มก็เลยต้องทำอย่างนี้ เสร็จแล้ว ใส่ถุงเก็บนะคะ ต่อต่อครั้งต่อมื้อ นะคะ อ่าป้าติ๋มบอกนิดนึง
อืม
อันนี้ถุงใส นะคะ อันนี้ถุงขุ่น มันจะมีบอกการใช้งานไม่เหมือนกันนะคะ ถุงใสใส่ของร้อน ถุงขุ่นใส่ได้ทั้งร้อนและเย็น คุณเอาถุงร้อนไปใส่น้ำซุปเข้าช่องฟรีสองวันถุงแตกนะคะ มันจะกรอบ ส่วนถุงนี้ถุงขุ่น ใช้ ทั้งร้อนและฟรีซได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นป้าติ๋มก็แนะนำ
อืม
หรือบางบ้านเขาซื้อถุงปากซิปล็อกเลย ก็โอเคยิ่งดี แต่บ้านป้าติ๋มมันใช้ทุกวันก็ใช้ประมาณนี้พอค่ะ มันถูกดี โอเคนะคะ เราใส่ นะคะ บ้านบ้านที่มีสมาชิกมากก็ใส่เยอะ เราจะเราจะหยิบออกมาใช้แต่ละครั้งเท่านั้นใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว ใส่ถุง แช่ไว้นะคะ เก็บสต็อกฟรีซไว้ หมูบด ไก่บด หมูชิ้น ไก่ชิ้น ทำเหมือนกันนะคะ แล้วแต่บางบ้านนะคะ เราสต็อก เราจะหยิบมาแค่ไหนเราก็ เราก็ใช้แต่ละครั้งแต่ละมื้อใช่ไหมคะ เราใส่ไป ของบ้านป้าติ๋มใช้ประมาณนี้ อ่ะป้าติ๋มก็ใส่ไปนะคะ ทีนี้ป้าติ๋มสาเหตุที่หมักเพราะป้าติ๋มคิดว่าป้าติ๋มมาทำอะไรป้าติ๋มมาทำแกงจืดได้อะไรได้ ผัดกะเพราได้ อ่ะอย่างเงี้ยค่ะ เก็บฟรีซไว้เลยนะคะ พร้อมใช้งาน นะคะ หมูชิ้นก็เช่นเดียวกัน เราจะหยิบใช้เฉพาะแต่ละครั้งแต่ละมื้อที่เราสต็อกไว้นะคะ โอเค อย่างนี้ เดี๋ยวป้าติ๋มที่เหลือเดี๋ยวป้าติ๋มจะผัดกะเพรา เอาแค่นี้ก่อน นะคะ แค่ซีอิ๊ว กับน้ำมันหอยไม่ต้องมากนะคะ มันเดี๋ยวมันจะเค็ม เพื่อต้องการให้หมูนุ่มขึ้นและมีรสชาติ สาเหตุที่ป้าติ๋มทำแค่นี้ป้าติ๋มกะว่าแกงเผ็ด ผัดเผ็ด แกงเขียวหวาน ผัดผัก ใช้ได้หมด ไม่ได้ใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชี แค่นี้ป้าติ๋มวันนี้ใช้สันคอนะคะ เราก็ สต็อกไว้นะคะ สต็อกไว้ ใส่ถุงอย่างเงี้ยนะคะ สต็อกไว้ เราจะ แต่ละบ้านใช้ครั้งละเท่าไหร่ก็ใส่ไว้ ใส่ไว้มากน้อยแล้วแต่จำนวนสมาชิกในบ้านนะคะ นะคะ ไก่ก็เช่นเดียวกันเก็บแบบนี้นะคะ ปิดฝาเข้าช่องฟรีซนะคะ เราเรากระดูกหมูก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจะใช้แต่ละครั้งใช้แค่ไหน ถ้าเราซื้อมาเป็นโลแล้วใส่ทั้งหมดทั้งกล่อง พอเราออกมาให้ละลายแต่เราใช้ไม่มากน้ำเลือดที่ออกมามันคือความหวานของกระดูก มันก็ค่อยๆเอาไปทิ้งค่อยๆ มันทำให้จืดชืดลง อันนี้เข้าใจนะคะป้าติ๋มจะสาธิตให้คร่าวๆว่าวิธีถนอมอาหารเป็นยังไงยิ่งอยู่เมืองนอกคุณต้องทำเลย เพราะว่าของพวกนี้มัน มันหายากอ่ะพูดง่ายๆพอหน้าหิมะมันหน้า summer มันปลูกกำลังจะขึ้นพอหน้าหิมะมันก็ตายแล้วนะคะ ทีนี้เราไม่ออกนอกบ้านเราจะไม่ไปตลาดบ่อย เราจะไม่ไปเดิน เราจะซื้อสต็อกสต็อกไว้ ปลาก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวป้าติ๋มก็จะสาธิตให้ดู แล้วก็เอออันนี้เก็บใช่ไหมฮะ กุ้งหอยปลาหมึก เราจะซื้อสต็อกไว้ที่บ้าน แต่เราจะสต็อกที่จะเก็บและใช้แต่ละครั้งนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน กะเพรานะคะ ส่วนหนึ่งป้าติ๋มทอดกรอบ การทอดกะเพรากรอบไม่ต้องเป็นต้องใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าถ้าไฟแรงมากสีของกะเพราจะคล้ำไม่สวยนะคะ เราทอดไฟกลางๆ เนี่ยเนี่ย เนี่ยนะคะ พอมันหายหายหมดเสียง แสดงว่ากรอบแล้วนะคะ มะนาวมะขามเปียกคั้นใส่ขวดเข้าช่องฟรีซไว้นะคะไว้ใช้งาน มะนาวใส่ขวดก็ได้ใส่ที่ใส่บล็อกทำน้ำแข็งก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาใช้ทีละก้อนก็ได้นะคะ เราจะสต็อกอาหารไว้ที่บ้านไข่เค็มทำเองก็ได้นะคะ ไข่เค็มอ่ะอันนี้ใบมะกรูดนะคะ เราทอดเก็บไว้ใช้บ้างนะคะ ยังไม่ปิดฝานะคะ เราผึ่งไว้ให้เย็นนะคะ เราผึ่งไว้ให้เย็นก่อน เรายังไม่ปิดฝานะคะ เก็บไว้ให้เย็นก่อนนะคะ
ทิ้งให้เย็นนะฮะอันนี้
ค่ะ
ทิ้งให้เย็นก่อน
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวใส่กล่องก็ได้แต่ยังไม่ปิดฝานะคะ ให้ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่กรอบค่ะ มันไอร้อนที่มันอยู่มันยังไม่หมดนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยว ลวกกะเพรานะคะ เรามาลวกกะเพราเก็บเดี๋ยว
เตรียมน้ำเย็นไว้
ค่ะ เราจะลวกกะเพราเก็บไว้ใช้ตลอดทั้งปีทั้งทั้งเดือน เออป้าติ๋มบอกนิดนึงว่าการลวกกะเพรา ความหอมมันจะไม่เท่ากับกะเพราสด แต่ณเวลานี้ เราไม่ออกไป แต่บ้านใครปลูกสดๆก็โอเคไม่ต้องมาลวก ถึงเวลาก็ใช้จะดีกว่า เสร็จแล้วก็มันจะได้เก็บใช้ มันความหอมมันจะหายไปประมาณสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มันก็ก็โอเคนะ แบบว่าณเวลานี้เราก็เอามาใช้ตรงนี้ก่อนนะคะ ลวกกะเพรา เก็บนะคะ ถ้าบ้านใครมีกะเพราสดก็ไม่ต้องลวกนะคะ ใส่น้ำเย็นนะคะ ใส่น้ำเย็น แค่นี้พอนะคะ แช่น้ำเย็นไว้ กลิ่นหอมมันอาจจะน้อยกว่ากะเพราสดนะคะ แต่มันต้องณเวลานี้เราจะต้องสต็อกอาหารไว้ที่บ้าน เราจะไม่ออกไปทานข้างนอก ไม่ว่าโหระพา เอ่อ ก็ ใช้เนี่ยอย่างนี้นะคะ เด็ดเอาก้านออก
กับ ซื้อมาแล้วเราหาวิธีเก็บเป็นต้นๆไม่นานเท่าที่เราทำ
ค่ะ มันอยู่ได้ไม่นานค่ะอาจารย์ ค่ะค่ะ ไม่นานแบบแบบนี้นะคะ
อืม
ป้าติ๋มได้ลองมาหมดแล้วนะคะ เก็บอันนี้เก็บได้เป็น เป็นแบบว่าอยู่ได้เป็นเดือนค่ะ แต่อย่างนั้นนะสักพักหนึ่งก็จะคล้ำให้ห่อหนังสือพิมพ์ห่อกระดาษอะไรก็แล้วแต่
อืม
ค่ะ เสร็จแล้ว เราจะบีบเบาๆเพื่อให้น้ำออกนะคะ บีบเบาๆ สับเบาๆ นะคะ ใส่ถุงนะคะ แช่ฟรีซ นะคะ เดี๋ยวอันนี้ป้าติ๋มใช้ นะคะ เก็บใส่กล่อง เอาทิชชู่ซับมันรองนะคะ เก็บใส่กล่องไว้ใช้ เวลาเราจะทำอะไรเราต้องใช้ เดี๋ยวป้าติ๋มจะดูว่ามันต้องใช้กับอะไรได้บ้างนะคะ
ใบมะกรูด
อ่า ค่ะใบมะกรูดทอดกรอบนะคะ อันนี้ปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ วางไว้ เสร็จแล้วนะคะ ผัดน้ำพริก เอากระทะมา ผัดน้ำพริกนะคะ ทอดใช้น้ำมันปาล์มหรือจะใช้น้ำมันมะกอกก็ได้ผัดนะคะ เราจะผัดน้ำพริกเก็บนะคะ ถึงเวลาใช้เราจะไม่ผัดทีละครั้งทีละครั้งเราผัดทีเดียวเลย แล้วเดี๋ยวป้าติ๋มจะบอกว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะคะ โอเค อ่ะ ผัดน้ำพริกนะคะ วิธีเก็บพริกขี้หนูนะคะ พริกทุกชนิดเด็ดก้านให้เรียบร้อย เอากระดาษรองที่ก้นนะคะ ให้มันดูดความชื้น ถ้าเราเอาพริกขี้หนูไปแช่น้ำก่อนน้ำจะเข้าไปที่ตรงขั้วมันทำให้อยู่ได้ไม่นาน กับพริกขี้หนูที่ยังไม่ได้ล้างมันจะอยู่นานกว่านะคะ เอาทิชชู่ปิด เราใช้แค่ไหนเราล้างแค่นั้นนะคะ มันจะอยู่ได้เป็นเดือน อันนี้เราจะเราจะต้องแบบว่าเก็บไว้ที่บ้าน เราไม่ออกไปซื้ออะไรแล้วนะคะ นะคะ หอมกระเทียมก็เช่นกัน กระเทียมเราเลือกซื้อมาเลือกของเสียทิ้ง ล้างน้ำให้สะอาดก่อน เชื้อราที่หอมกระเทียมอันตรายมาก เฉพาะกระเทียมล้างให้สะอาดแล้วเอาไปตากแดด แล้วก็เอามาไว้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเท ส่วนหอมหอมแดงนี่ถ้ามันอยู่ในขั้วมันจะอยู่นานกว่าที่ตัดขั้ว เลือกเน่าๆออกเพื่อไม่ให้มันไปติดกับลูกต่อไป เราก็ไว้ในที่โล่งแจ้งแต่ไม่ได้ต้องล้างน้ำ แต่เวลาใช้ล้างน้ำ สองถึงสาม ครั้งเป็นอย่างน้อย เพราะเชื้อราในหอมกระเทียมอันตรายนะคะ ใบมะกรูดก็เช่นกันนะคะ ล้างให้สะอาดเช็ดให้แห้งห่อนะคะ ห่อแบบนี้จะอยู่ได้เป็นเดือนนะคะ ห่อแบบนี้นะคะ นะคะ ห่อแบบนี้นะคะ สาเหตุที่ป้าติ๋มแยกคืออันนี้ป้าติ๋มจะฉีกใช้ใส่แกง ส่วนข้างบนป้าติ๋มจะหั่นซอยไว้สำหรับผัดคั่วกลิ้งผัดอะไร เพราะว่าก้านตรงนี้มันเนาะมันมันเล็กกว่าก้านตรงหัว เห็นไหมคะป้าติ๋มก็จะเอาไว้ซอยล้างให้สะอาดเช็ดให้แห้งนะคะ เราห่ออย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เก็บใส่กล่องทัพเปอร์แวร์เก็บนะคะ เนี่ยเราก็ห่อแล้วเราก็เก็บมันก็จะอยู่ได้เป็นเดือนตะไคร้เหมือนกันค่ะนะคะ เนี่ยเราก็เก็บอย่างเงี้ยมันจะอยู่ได้เป็นเดือน เพราะฉะนั้นเราจะต้องสต็อกอาหารไว้ที่บ้าน เพราะฉะนั้นก็ต้องการถนอมอาหารเพื่อให้อยู่ได้นาน พริกนี่เราจะผัดทีเดียวเลยนะคะผัดไว้ใช้ เราจะผัดไว้ใช้ทีเดียวเลยนะคะ ที่เหลือเราเก็บฟรีซไปก่อนก็ได้ หมดแล้วก็ผัดอีกทีเราผัดทีเยอะๆ เราฉุนข้างบ้านเราฉุนครั้งเดียวกว่าเขาจะหาบ้านเจออาจารย์เขาไม่รู้แล้วว่าหนังไหนนะคะ แต่ที่ถ้าถ้าผัดแล้วฉุนทุกวันมันก็เขาก็จะรู้ค่ะอาจารย์ แล้วเดี๋ยวว่าทำอะไรได้มั่งเดี๋ยวติ๋มจะสาธิตสักสี่ห้าเมนู นะผัดให้หอมก่อนนะคะ ผัดเก็บไว้ รากผักชีช่วงนี้แพงใครมีรากผักชีหั่นฝอยเอามาตากแห้งใช้ได้ตลอดทั้งปีนะคะเพราะว่ารากผักชีแห้งกับรากผักชีสดหอมเท่ากันนะคะไม่มีไม่ เหมือนใช้ได้เหมือนรากผักชีสดนะคะ อยู่ต่างประเทศไม่มีรากผักชีใช้นะคะ เอฟ ซี โดโดมีมีทั่วประเทศมีทั่วโลกนะ เขาดูอยู่เขาจะได้ทราบว่าวิธีถนอมอาหารให้เก็บไว้นานๆในต่างประเทศน่ะมันยากมากเลยเราต้องเก็บไว้มาเมืองไทยรากผักชีตากแห้งเอาไปใช้จะหอมเท่ากับรากผักชีสดเลยค่ะ ผัดให้หอมก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บ น้ำปลาที่ใช้ใส่แกงกับน้ำปลาที่ใช้ปลาทอดราดน้ำปลาน้ำปลาที่ ทอดปลาทอดราดน้ำปลา มีขายตามซุปเปอร์นะคะเรามาใช้กุ้งแช่น้ำปลากะหล่ำปีผัดน้ำปลาปลาทอดราดน้ำปลาจะมีน้ำปลาซึ่งมันเค็มน้อยไงฮะ แล้วก็มีรสหวานนิดๆแต่ณเวลานี้ของสดไม่แนะนำให้ทานนะคะไม่ว่าจะกุ้งแช่อะไรก็แล้วที่มันเป็นดิบๆ
แล้วโดยเฉพาะช่วงนี้บางทีร้านอาหารเขาก็ไม่เปิดให้เราไปนั่งกินนะ
ใช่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 ค่ะ
เราต้องเตรียมการไว้ก่อนนะ
ค่ะค่ะกุ้งปลาหมึกปลาไปตลาดจดซื้อไว้เลยนะคะสต็อกไว้ที่บ้านใส่ถุงแต่ละแต่ละมื้อไว้เลยนะคะ น้ำแกงส้มแกงทำทิ้งหม้อใส่ถุงไว้แต่ละมื้อแต่ละมื้อเราก็ฟรีซไว้แล้วถึงเวลาผักที่เราซื้อมาเราก็เอาพลาสติกซีลหรือว่าห่อกระดาษใส่ถุงมันก็อยู่ได้เป็นเดือน
เพราะ เพราะไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ อาจารย์จะสต็อกแต่มาหมี่สำเร็จรูปมันไม่ใช่นะไม่ไม่ไม่เห็นด้วยไงฮะอาจารย์
เพราะเราไม่แน่ใจนะไม่รู้สถานการณ์มันจะไปถึงขั้นไหนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อาจจะถึงขั้นที่ว่า
ค่ะแล้วกรุงเทพค่อนข้าง อันตรายนะอาจารย์ตอนนี้นะ
ฮะ อาจจะถึงขั้นที่ว่าเอ่อ
ค่ะ
อ่ากำหนดเวลา
ค่ะเคอร์ฟิว
การออกจากบ้าน
แม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อหน้าบ้านเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าบ่อยค่ะเราซื้อนมซื้ออะไรสต็อกไว้ที่บ้านหมดแล้วไง
ใช่ หรือ
เราเคลียร์ตู้เย็นแล้วไง
หรือตลาดบางทีอาจจะว่าเอ่อช่วงนี้ถึงจะไปได้
ค่ะ ค่ะ
เอ่อไม่ใช่ว่านึกอยากจะไปตอนไหนก็ไปได้อาจจะไปถึงขั้นนั้นนะฮะ
ป้าติ๋มแจกข้าวทุกวันนะคะ แต่ตลาดที่แต่ร้านที่ซื้อคือสี่ร้าน ร้านไก่ร้านหมู ร้านปลากับร้านผัก ก่อนไปป้าติ๋มโทรสั่งเขาล่วงหน้า นะคะเขาจะทำให้เสร็จเอาก็ไก่ไก่เอาหนังออกเอากระดูกออกเขาก็ใส่ตู้เย็นติดชื่อไปถึงเราจ่ายตังค์
อืม
เอาขึ้นเราไม่ได้เดิน แล้วแต่ละร้านเขามีเจลล้างมือเสร็จขึ้นรถเราก็เจลล้างมือทิชชู่เปียกเช็ดทิชชู่แห้งเช็คมาบ้านก็อีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม ไม่ไปเดินเป็นพญาน้อยเนาะ
ไม่ไม่ไม่แล้วค่ะณเวลานี้เราต้องเปลี่ยนระดับ เอ่อปรับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะคะเพราะมันยังเป็นวันหนึ่งพันกว่าคนนี่ เนี่ยนะคะเราผัดไว้ให้หอม เราพร้อมใช้งาน แล้วเดี๋ยวป้าติ๋มจะให้ดูคร่าวๆว่าไอ้ผัดแค่นี้มันทำอะไรได้มั่งเวลาเราอยู่บ้าน บางคนใช้พริกขี้หนูสวนเขาชอบเผ็ดนะฮะอาจารย์เขียวๆอ่ะก็โอเคก็หอม
อืม
สงสัยอะไรนะคะโทรเข้าหาเบอร์ที่ขึ้น เอ่อ เอฟ ซี โดโดบางทีอยู่ต่างจังหวัดเขาไม่ได้มาใช้บริการกับป้าติ๋มอะไรอย่างนี้นะคะป้าติ๋มเนี่ยสามเดือนเข้าไปอ่านทีนึงนะคะ
อืม
คลิปเนี่ย ทำไมป้าติ๋มใช้ทัพพี เออโลหะน่าเสียดายนะวัสดุ
อืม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 
คือคือป้าติ๋มบอกนิดนึงว่าเราอย่าเอาอย่าเอาภาชนะที่ครัวของตัวเองมาเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินครัวเพราะแต่ละบ้านใช้ไม่เหมือนกันนะคะป้าติ๋มทำออกไปคลิปคนดูเป็นทั่วประเทศทั่วทั้งทุกจังหวัดอย่างเงี้ยป้าติ๋มได้มองแล้วว่ามันใช้ด้วยกันได้นะคะไม่ว่าจะทัพพีไม้หรือทัพพียางเพราะมันไม่ใช่กระทะเทฟลอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราเราจะไม่ตัดสินว่าเออครัวเราไม่ใช้ไม่ได้แล้วครัวคนอื่นต้องใช้ไม่ได้มันไม่ใช่นะคะ
ครับ อืม ใช่ นี่ เนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ว่าที่ป้าติ๋มพูดเนี่ย
ทีนี้แล้ว ค่ะ ค่ะ
เอ่อเนี่ยผมดูคอมเมนต์เนี่ยในระหว่างถ่ายทำป้าติ๋มเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คลิปของคุณตั๊กออกที่ที่เขาไปทำนอกสถานที่แล้วเขาใช้กระทะแล้วก็ใช้ใช้อย่างเงี้ยใช้เนี่ยเนี่ยเหมือนป้าติ๋มทำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เสียดายกระทะจังเลยครูตั๊กที่ทำไมไม่เตรียมทำไม
ค่ะค่ะ ค่ะ คือคือป้าติ๋มอยากจะบอกนิดนึงนะคะสงสัยอะไรโทรเข้าหาไม่จำเป็นต้องมาสั่งอาหารคุณจะเคลียร์และคุณจะได้ความรู้ตรงนี้นะคะเพราะว่าเราอย่าเอาว่าเออภาชนะของครัวเราไปตัดสินครัวคนอื่นเขามันไม่ใช่นะคะเออป้าติ๋มบอกนิดนึงแล้วป้าติ๋มก็ไม่ได้ค่อยไปอ่านมีอะไรโทรหาได้เลยว่ายินดีที่จะตอบให้นะคะ
<laughs> ครับ ครับ อืม ฮะ
อย่างน้อยจะได้รู้ไงเป็นความรู้ว่าเออ มันใช้อะไรด้วยกันได้นะอย่างโอเคเทฟลอนป้าติ๋มไม่เถียงใช้พายไม้กับพายยางแต่นี่มันไม่ใช่ไงฮะ
อืม
แล้วป้าติ๋มก็ได้มองแล้วว่ามันใช้ด้วยกันได้ป้าติ๋มก็ทำออกไปเพราะคนดูอะเยอะ
อืม
ผัดให้หอมเลยนะคะ เนี่ยนะคะผัดให้หอมเลย
เสียงไงได้ยินเสียงขูดแกรกแกรกแกรก
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะมันเป็นทัพพีโลหะหรือว่าทัพพียางก็ได้ อันนี้มันใช้ได้ ทีนี้ถ้าเป็นเทฟลอนเนี่ยมันใช้อย่างเงี้ยไม่ได้ป้าติ๋มเข้าใจ แต่มีอะไรโทรหาป้าติ๋มป้าติ๋มไม่เคยเข้าไปอ่านเนี่ยอย่างคลิปนี้จะออกไปอีกสามเดือนป้าติ๋มเข้ามาอ่านอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แต่ป้าติ๋มใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ค่ะ
สินค้าที่ออกมาใหม่ๆนี่ไม่มีแล้วนะเทฟลอนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่มันเมื่อสิบปีที่แล้วอาจารย์อยู่นี้เขาไม่ได้ใช้แล้วไงคะเพราะมันมันมีอายุการใช้งานของเขามันร่อน
ใช่ เพราะ ใช่คือคือพอมาถึงยุคนี้เทฟลอนมันมันตกยุคไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่
เทฟลอนตะหลิวไม้ตะหลิวพลาสติกนี่ตกยุคไปแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> ใครใครยังหลงเกี่ยวกับเทฟลอนเทฟลอนเขาเขาไม่ไม่ผลิตแล้วเนาะ
ค่ะ
เขาผลิตเป็นเป็นอย่างนี้แล้วเนาะ
อย่างของอเมริกาเนี่ยกระทะเทฟลอนต้องมีใบรับประกันว่าของที่หลุดลอกแล้วมันไม่ทำลายร่างกายให้เป็นมะเร็งอะไรอย่างนี้
ครับ ใช่ใช่
เดี๋ยวป้าติ๋มพอพอหอมแล้วฟูแล้วนะฮะเราเก็บเราเก็บไว้นะคะ
อืม
นี่นะคะพร้อมใช้งานทุกเมื่อนะคะเราต้องมีอะไรที่ standby ไว้ตลอดเวลาหมูเราแช่แล้วจะเอาหมูชิ้นไก่ชิ้นหมูบดไก่บดหรือว่าเราจะผัดกับกุ้งหอยปลาหมึกใส่มะพร้าวยอดมะพร้าวยอดหน่อไม้มะเขือแล้วแต่คุณตามใจคุณชอบ
อืม
นะคะ
นี่ป้าติ๋มปิดไฟแล้วนะฮะ
อ่า
นี่ก็เพื่อให้เพื่อนๆดูว่าประมาณนี้
ค่ะ
ตอนนี้ไม่มีกลิ่นผมบอกได้เลยว่าหอมมากหอมพริกทอดกระเทียม หอมแบบหิวข้าว
นี่นะคะเราตักเก็บเลย นะคะ จะทำมากน้อยแค่ไหนแล้วแต่บางบ้านนะคะ
ต้องเข้าตู้เย็นนะฮะพอเย็น
ควรจะถ้าถ้าสมมุติว่าเย็นแล้วก็ควรจะเก็บไว้เข้าในตู้เย็นนะคะ
ช่อง
ค่ะธรรมดาค่ะ
ช่องธรรมดา
ค่ะแต่จะถ้าถ้ายังถ้ายังไม่ได้ผัดช่องฟรีซนะคะ ที่ยังสดสดอยู่อ่ะ
อืม
อ่าฮะ เดี๋ยวป้าติ๋มทำอันนี้ก่อนง่ายๆ
อันนี้ป้าติ๋มจะสาธิตว่าสมมุติว่าเอาไอ้สิ่งที่เราเก็บไว้
ค่ะ ค่ะค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราผัดไว้เป็นหม้อๆเงี้ยเราทำอะไรได้บ้างอันนี้วันนี้กะเพราหมูนะคะหมูบดที่ป้าติ๋ม ได้ได้บดไว้ได้หมักไว้แล้วนะคะตะกี้นี้